นี่ครับ เดี๋ยวมาดูคุณยาย ที่ อยู่คนเดียว นางรา อุ่นแก้ว นางราอุ่นแก้วที่อยู่คนเดียวเนี่ยที่คุณยายคุณยายนางคุณยายคุณยาย ยายราอุ่นแก้วอายุจักปีก็
โอ้เจ้านาย
ครับ
จำบ่ได้ดอก
เนี่ย จำบ่ได้
<laughs>
โอ้ยเคยผมเคยมาให้เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนที่กำลังสร้างตรงนี้นะครับสร้าง ต่อเทิบให้มาต่อเทิบให้ใหม่
อ่า
แล้วก็ เทพื้นให้ใหม่ด้วยเนาะยายใช่ไหมยาย
จ้า
ข้างในด้วยนะแต่ก่อนเป็นน้ำท่วมหมดเลยนะน้ำท่วมทั้งหมดแล้วก็เทพื้นให้ใหม่ต่อเทิบให้ใหม่ ก็มาเยี่ยมเยียนคุณยาย เนี่ย แล้ว เดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวไปคุยกับคุณยายเป็นไงบ้างชีวิต อยู่คนเดียว ไม่มีสามีสามี
ตาย
เอ่อเสียชีวิตแล้ว
แล้ว
นะครับเสียชีวิตแล้วอยู่คนเดียวนะครับ
ไม่มี
ลูกหลานไม่มีนะยายเนาะ
ไม่
ไม่มีเลย เอาเป็นว่า วันนี้ผมอาสาเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานของยายลา นะครับอุ่นแก้วกันแล้วกันนะครับ ผาดให้ความเป็นสุขก่อนไปจะได้บ้าง
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเป็นหนาวหนาวเป็นร้อนร้อนเป็นไข้ไข้
อยู่ดีมีแห้ง อ๋อ
บางทีก็ พออยู่บางทีมันก็เป็นมาอีก
มันก็เป็นมาอีกเป็นยังไงเป็นแบบอีก
บอกไม่ถูก
มันไม่สบายเนื้อสบายตัว
ไม่สบายเนื้อสบายตัวนั่นแหละข้าวกินไม่ได้ได้เคยได้
อ๋อ กินข้าวก็ไม่ค่อยได้
ไม่
สรุปเนี่ยอยู่
ความความความดันชอบขึ้น
เออความดันขึ้นด้วยอะไรด้วยนี่ก็คิด
ขึ้นบ่อย
อืม
คิดหลายนะ
คิดหลาย
จ้า
คิดเรื่องอะไรยาย
ก็เรื่องนี่แหละเรื่องเบาหวานนี่แหละ
อ๋อ
ไปหาหมอแล้วก็คนส่งไปแล้วก็มันไม่มี
เรื่องนี้ อ๋อ
มันหายาก
มันหายาก
คิดคิดหลายลูกหลานว่า
จ้า
อืม
มีนี่แหละมันยากเนาะยายเนาะ
เอา
อืม
อืม
มันยาก
มันอยู่คนเดียว
คนเดียว
อยู่มากี่ปีแล้วคนเดียวนี่
โอ้ ลอง
ตั้งแต่
อืม
ดูนี่เนาะ
ตาปะตายไปเนาะ
อ๋อตาก็ตายไปหลายปี
จากปีเรา
ตาตายแล้ว
แล้ว
ตาตายจากปีเรา
ตั้งแต่เราอยู่
กี่ปี
เราอยู่มสอง
กี่ปีแล้ว
ฮะ
จักเลย
ตั้งแต่เราอยู่มสองมหนึ่งนี่แหละ
มสองอายุสิบสี่เดี๋ยวนี้โอ้สิบเกือบยี่สิบปีแล้ว
โอ้
ทำใกล้
เออ
เกือบยี่สิบปี
ก็หาเนาะ
อ่า ทำนั่นแหละ
อืม
เกือบยี่สิบปีนะไปก็คือ
อืมแล้วกินอยู่ยังไงยาย
ก็อยู่อย่างนี้แหละเจ้านายเอ้ยคือ
หุงเองกินเอง
คุณเองคุณ
หุงข้าว
เองกินเอง
เตาถ่าน
เตาถ่าน
เราทาน
หุงข้าวเตาถ่านแล้วทำกับข้าว
ทำเอง
ทำเอง
ก็ทำเองต้มไข่อย่างเงี้ย
ทำอะไรบ้าง
อ้าวมีใครก็
ไข่เจียว
ต้มไข่มีอะไรก็ต้มไม่นั่นแหละแกงมั่งอะไรนะจ้า
นี่มาม่าก็ต้มมาม่า
เออ
อืม
มีปลากระป๋องกินปลากระป๋อง
ปลากระป๋องก็กินปลากระป๋อง
มีปลากระป๋องปลากระป๋อง
เออ
ปลากระป๋องป๋องหนึ่งก็กินทั้งวัน
ปลาทูหนึ่งปลาทูอะไรนะ
เงินเดือนได้จากไหนบ้าง
ก็ มันได้จากไหนก็ มีแต่ไอ้พิการแล้วก็สูงอายุ
พิการ สูงอายุ
แค่นั้นแหละได้พันสี่
ได้พันสี่
จ้า
มันถามตรงๆพอไหมเดือนหนึ่ง
โอ้จะให้มันพอมันก็ยังนั่นนะเจ้านายข้าวด้วยอะไรด้วยซื้อข้าว้เนาะ
<laughs> โอ ซื้อข้าวด้วย
จ้าซื้อข้าวสารไง
อ๋อ ซื้อข้าวสาร
<laughs> จ้า
ข้าวสาร ข้าวสารเหนือมันเยอะไหมเดี๋ยวนี้ใกล้หมดยัง
ก็ ถึงครึ่งหม้อนี่หรออยู่ข้างในนู่น
อืมลำบากไหมผมถามคุณยงลำบากไหมอยู่แบบนี้
มันก็ลำบากยังไงมันก็
อืม
ธรรมดาแหละ
มันธรรมดา
ชินเลย
จ้า ชินแล้ว
ชินแล้ว
คิดคิดหลายมันก็นอนไม่หลับมันก็โทรมซะเองล่ะ
อืม อืม
<laughs> นอนไม่หลับมันคิดหลาย
คิดหลาย มีเพื่อน
คิดหลายคิดไปคิดมาน้ำตาก็ออกโอ้ยออกไปทางไหนเอ้ยว่ะคิด
อ่า
โอ้ย
ภายในน้ำตาน้ำตาเป็นไรน้ำตาออก
บาปเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ มันคิดหลายนะ
เครียดหลายร้องไห้แอลเคยร้องไห้ไหม
พี่น้องก็ไม่มีลูกหลานไหมฮะ
เป้ายายเอารถมานั่ง
อืม
มันมาไปติ้ง
เออ มองมองจีมอง
อืม
ที่หลายเนาะพี่น้องบ่มีลูกหลาน
ลูกหลานกับบ่มี
อืม
ก็มีลูกในไส้ก็ไม่มี
เออลูกก็ไม่มีพี่น้องก็ไม่มี
พี่น้องมีบ่บ่มี
ก็ไม่อยู่แต่เขามา
แต่ก็อยู่ไกล
ไม่ไม่เคยมาหามายายนะอยู่ที่บ้าน
บ้าน
อืม
เกิดนู่น
บ้านเกิดเมืองนอนยายอยู่ไหนอ่ะ
อืม ว่าเกิดบุญนอนได้อยู่ไหนน่ะ
อยู่อยู่คูอำเภอคูขัน
ขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์
จ้า
แล้วมาได้แฟนอยู่ตรงนี้
จ้า
แล้วก็ไม่เคยกลับเลย
ไม่
ก็อยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่เลย
อืม
อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
จ้า
เอาขยับมาใกล้ๆนั่งนั่งเอาขาย่อนขาแบบสบายสบายเลยเอา
เดี๋ยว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 พลิกตัวก่อนพลิกตัวก่อนมันเจ็บหัวเข่าเนี่ยเจ้านาย
เอาเจ็บ ไหนไหนมันเป็นเป็นขาขาเป็นไร
<laughs> มันเจ็บ
บวม
ไหนดูดิ
บวม
ขาบวมยังไง
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
อ๋อ ขาบวม
บวมเวลาเดินไปมันก็ไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็ทบมาทางนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม
มันเจ็บ
ยกขาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนั่งคัดตมาตรงนี้ขึ้นขึ้นตรงนี้ให้เห็นหน่อยบางทีภาพมันไม่ถึง
อ๋อเหรอ
อืมเออเออไหนไหนไหนมันขาเป็นพิการนานอย่างใหญ่
นานแล้ว
เจ็บหัวเข่านี่บ่
จ้า จ้า
อ๋อ
เจ็บนานแล้วก็ไปก็ไปอย่างนั้นแหละไปหาอะไรหาอะไรล่ะไม่ไปก็ไม่ได้กินเนาะ
อ๋อ อืมไปหาอะไรยังไงอย่างนั้น
จ้า หาฟืนหากับข้าว
อ๋อหาฟืนหากับข้าว
กระปูกระเปอไอ้ไปขุดกระปูจ้า
ขุดกระปู
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวต้องให้ขุดถ้าให้ผมให้ขุดกระปูนี่ จะขุดให้ไหม <laughs> เอา
<laughs> ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้เยอะเลยนะเพราะจะ สองสามตัวอย่างนี้ก็ได้แต่
อ่าสองสามตัว ผมให้ตัวละพัน
เยอะกว่านั้นไม่มีแล้วแหละมันมันลึกมันลึก
ผมให้ตัวละพันเอาไหม
ตัวย้ายมาที่คุด
มันลึกมันลึก
มันลึกผมให้ตัวละพันเอาไหม
จ้า
เบื่อโตแต่เบื่อคนเด้อยาย
<laughs> เออ
พอคุดเลย
เออ
ลึกจริงๆ
มันลึกมันลำบากด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนี้หรือไม่ไป
ไม่ไป
อากาศก็ร้อนแล้วขาเป็นไรไหนไหนตรงไหนขาขาตรงไหนครับไหนไหนเปิดให้ผมดูหน่อย
ร้อน โอ้ยนี่ มันเป็นมาแต่กำเนิดได้เนี่ย
อ๋อเป็นแต่กำเนิด
จ้า
ขามันอ่อนแรงหรือว่ายังไงยาย
นั่นแหละทีนี้มันหาบของหนักไม่ได้แต่หาบหนักแล้วไปกระทิก
อ๋อ
ยังไงอย่างเงี้ย ลมโพะเลย
ล้มเลย
ลมเลยมันอันนั้นมันอยู่ไง
อืม อืม
มันไม่แข็งแรงมันอีตัวนี้
อื
อืม
ม
เป็นมาตั้งแต่สาวเป็นสาวจ้า
เป็นเอาไปตั้งแต่สาว อ๋อ
มันไอ้นี่ออกอะ
เดินเร็วๆไม่ได้
ไม่
วิ่งได้ไหม
วิ่งนะเออห้ามนักก็ห้ามไม่ได้
ไม่ได้ ละเลย
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ลม
โอ้ ขนาดเดินนี่ยังไม่ได้จะถามว่าวิ่งได้ไหมเออ
ไป
แล้วกับข้าวกับข้าวที่
กับเขาก็อย่างนั้นแหละ
ที่ยายทำ มีอะไรบ้างกับข้าวที่ทำทุกวันอะ
บางทีก็ น้ำพริกบางทีก็
น้ำพริก
ต้มแกงจืดบางทีก็
อะไรต้มต้มต้มยังไงนะต้ม
ไข่ ต้ม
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 อ่าต้ม
ต้ม
ต้มอะไรครับ
เอ้า
ต้มพวกไข่
พวกไข่พวกหมูพวกอะไรพวกนี้นะ
น้ำไข่พวกหมูอ๋อ
อ่า
แล้วเอาเงินไปซื้อซื้อไข่ใช่ไหมครับ
อย่างนั้นแหละ เออ
ปลากระป๋องมีไหม
ไม่มีเนาะ
มาม่ามีไหมเนี่ย
ไม่มี
มาต้องไปซื้อร้านค่ะ
ไม่มี อืมอืมไปซื้อร้าน
ต้องเดินไป
แต่ว่า
ค้า
ซื้อ
จะกิน
เดี๋ยว
เอา
แล้วแล้วเดี๋ยวผมถามแล้วอาบน้ำยังไงซักเสื้อผ้ายังไงล้างจานยังไง ในห้องน้ำมีน้ำยาล้างจานไหม
ห้องน้ำ ก็ไม่ได้ซื้อจะซื้อก็มีเลยเนาะ ยังไม่ได้
ถ้าซื้อถึงมี
นั่นแหละมันไม่ซื้อเลยช่วงนี้ต้องไม่ได้ซื้อแล้ว
โอ้ เลยไม่มี
แล้วไม่มี
แล้วแปรงฟันได้แปรงไหม
คนแปรงคนเฒ่าสิได้แปรงบ่
กินหมาก
โอ้
แปลงอยู่แต่ว่ากินหมากไง
แปรงอยู่ อ๋อกินหมาก โอ้ต้องแปรงฟันนะ
แปลงอยู่แต่ว่ากินหมากน้อยอยู่กับมันเหมือนที่แปลงนั่นแหละในดำมันเลยมันว่าเนี่ย
เออ เออ โอ้ สระผมไหมทีนี้เอาสระผมไหม
สะอยู่เจ้านาย
อ๋อสระอยู่เนาะ
อืม
สระผมแปรงฟันล้างหน้า
นั่นแหละ
ปะแป้งไหม
เว้ยปะไปทำนี่แล้วมงเขา
โอ้ยแป้งแป้งอะไรนะแป้งที่มันเย็นๆน่ะนะ
ตางู
โอ้แป้งตางู
แปลงตางู
โอ
ปะโยปะตอนนอน
้ ปะตอนนอนปะแป้งตอนนอนมันเย็นๆสบาย
นั่นแหละ
อ๋อแล้วนอนตรงไหนยาย
ข้างใน
อุ้ยทำไมผมเข้าไปดูโลกโลกไม่เอาอย่างนี้
ก็อยังงั้นแหละ
ไม่เอา
ก็ให้ทำยังไงอีกเจ้าได้
เออ ต้องทำใหม่ทำความสะอาดใหม่นะ
ว้ายไม่มีใครทำให้หรอก
เออ เดี๋ยวว่างๆผมมาทำให้เอาเนาะดีไหม
อ๋อ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริง
นี่
อืมจริง
อยู่อย่างนั้นนั่น
เออ
รกยังกับอะไร
อยู่คนเดียว
ก็นั่นแหละ
กินข้าวคนเดียวหาคนเดียวมีเงินแปดร้อย พันแปด
พันสี
อืม
พันสี่
พันสี่อ่ะพันสี่ใช่ไหม
พัน่สี่พันสี่พันสี่
ไม่พอ อยากได้อะไรใหญ่กับคงกับข้าวถ้าผมหาให้ตอนนี้
โอ้ย บอกไม่ถูกเว้ย
อืม
ไม่ไม่รู้จะเอาอะไร
เอา เอาอาหารแห้งไว้ก่อนยาย
เอาอาหาร
อีก
เออ
แห้งไหม
นาน
อาหารแห้งใช่ไหม
อาหารแห้งก็ได้
เอาตอนไหนใหญ่
เอา
ต้อง
เอาตอนทีวี
เอาจะเคี้ยวหมากอีกแล้วอย่าเพิ่งเคี้ยว คุยกับผมก่อน เออ
ก็
เอามาตรงนี้เออคุยด้วยเคี้ยวด้วย
คุยด้วย เคี้ยวด้วย
โอ
มันหิวมันส้มปาก
เป็น้ไรอ่ะ เออมันจมปาก
มันส้มปาก
แมน
หมากเนี่ย
เปรี้ยวปากมันเปรี้ยวปาก
ลูกลูกกี่บาท
ตุยปาก โอ้ช่วงนี้มันแพง
นั่นเห็นไหม
สี่ลูกยี่
สามลูกยี่สี่ลูก
อืม สามลูกยี่สิบบาท
สามลูกยี่สิบบอกแล้ว มาม่าห่อหนึ่งยังกินได้หลายวันนะซื้อมาม่า
ซื้อมามันไปโฮตัวหาสามโฮ
อืม
ไปห่อเลยเลย
สิบแปดบาท
อืม
ทำยังไงอ่ะก็ยายกินติดมาแล้วกินตั้งแต่เป็นืสาวหุ่น
อ ม
เรากินบุบืนเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
แล้ววันนี้จะได้กับข้าวอะไรเนี่ย ทำยัง
ยัง ยังไม่มี
อืมกินปลากระป๋องไหมผมมีปลากระป๋องอยู่
<laughs> อะไรก็กินหมดนั่นแหละ
เอาไหม มาม่าผมมีอยู่เอาไหม
เหรอ
อืม
เออไปเออยาย
เอาไหมเอาไหมยาย
เอาเอาเอา
เอานะ
จ้า
เอาเดี๋ยวไปเอาหลังรถมาให้แน่ไป ไปขนมาหลังรถไปเลย อ่าเดี๋ยวเอาของมาให้ยาย
จ้า
ไหนผู้ใหญ่ไหนมาโอ้ซอยซอยขนก่อนอืม บ่หลายดอกสองสามห่อหนึ่ง <laughs> แล้วแล้วปกติเนี่ยไปหาของบ่ยาย
หาอะไรเหรอ
หา
ไปหากินนั่นนะ
หากินน่ะ
โอ้ยไปหาไม่ได้หรอก
ช่วงนี้มันไม่มีอะไรหาเลยกระปูนี่ลึกจะตาย
โอ
ขุดไม่ถึงแล้ว
้ แล้วจะทำยังไงทุกวัน
ก็มันไม่มีนะสิ
มันไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่
อืม
อืม ไม่รู้จะหาอะไร ถ้า
อืม
มันหาได้ยายก็ไปหาได้พอได้กินอยู่
อืม อืม
จ้า แต่ไม่มีอะไรจะหากระปูก็ขุดแล้ว
ถ้าไป โอ้
จกไปได้ก็ยังไม่ถึงเลย
โอ
แค่อ้ย่างละแพ็คใช่ไหม
อืมเอามาหมดเลย
เออ
เอาหมดเลย
ยายได้กับข้าวเยอะวันนี้ต้องกินด้วยนะ
เออเอาเลยจ้า
อืมเอาไว้นี่อ่ะ เอาหมากออกเอาออกกระตาหมากออกเลยเอาว่างไว้นี่นี่เอา
เอา เออวางนี่วางนี่
ไหน
ลงมาเลยบ่ลงมาเลย
เอามาเลยเอามาเลย
วางเลยวางเลย
เอา เอาของออกเอาตรงนี้ออกเลย อ่ะ อ่ะ
โอ้
ไหนนี่เอาบ่นี่
เอาจ้า
อืม
อ่า ตั้งตั้งยายยายไม่ต้องขยับไปถึงนู้น
เอาเอายายอยู่ตรงนี้ก็ได้ยายเอาตรงนี้ละเอา
ยายมันบ่ต้องกีตาทูให้ยาย
เออ
ลองกลัวไปแน่กับคุณเอ้ยเอ้ยกลัวไปแน่เลยกลัวไปแน่เลย
อืม เอาไว้สักอันหนึ่งอะไรนะไอ้ มุ้ง ไว้ให้ยายหน่อยยาย นุ่น อันนี้แปรงสีฟันยาย
จ้า
ต้องแปรงสีฟันมันไปเนาะ
จ้า
แปรงบ่
แป้งถ้ามีก็แป้งจ้า
แปรงนะแปรง
ถ้ามีกับแป้งค่ะบ่มีก็
โอเค อันนี้
มันมีกับแป้ง
สีเอา
เครื่องอย่างนี่
แป้งทาเนาะ
ถ้าตังหมู
จ้า จ้า
อันนี้นมหรือยายนี่อ่านม
เอานม เอานมมาลังหนึ่ง
ครับ
อืมเอาเดี๋ยวให้ยายทั้งผุดลังหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ไปใช้น้ำกิน
นะ เอาใส่น้ำกินตัวนี้
น้ำกิน
เอา ไม่ใช่ยายยายหุ่นดีบ่ ยายเวทดีบ่ เนาะ
ทางพูนก็ดีคือกัน
เออเอาให้ยายเวทดีกว่า
ทางนี้เขายังนั่นได้อยู่
แบ่งแบ่ง
อืม เนาะ
อันนี้ไม่มีอะไรมาให้ยายมากมายหรอกมีแค่นี้
โอ้สำนึกกับบุญคุณแล้วเจ้านาย
เนี่ย
นี่ก็คมใจแล้ว
เนี่ย
เต็มเต็มเลยยาย้
เจ้านายเอ ยคุณหลาย
เออ
มาม่าปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋อง
แป้งนะพาเย็นเย็นแป้งตั้งงูเท่านี้เย็น
แป้งแป้งตั้งงู
เย็นใจวายเย็นวาบเย็นวาบเลย
เย็นเย็นโอ้ยวายแล้วนี่เอา
ถ้ามองใดเย็นมองนั่น
เอา
ๆจ้า
เทวะ
โอโม่ให้สองถุง เอาไว้ซักเสื้อผ้า
อ๋อ
อ่า
สันไลก็ไว้ล้างจาน
สันไลวันละจาน
อย่าไว้กินเด้อพ่อแม่นได้ไว้ล้างจานเด้อสบู่
มีหยังอีก สบู่
ถูมองไหนหอมมองนั่น
เออหอมแล้วนั้น อันไหนอีกวะเนี่ย
นี่คืออย่างอุ้ยฉัน
อันนี้ยาสระผมเด้อ
จ้า
บ่แม่นแนวกินได้นี่
จ้า หูอยู่
<laughs> เออ ยังอีกวะเนี่ยอ่ะ
อยากจะผมอยากจะผมมุ่งไว้กลางลูกกันมุ่งเห็นแล้ว
มุงไว้กลาง อืม มุงไว้กลางเอ้า นมลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังอีกหมดแล้ววะแค่นี้
ครับ
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุ่งหักเหรอ
เดี๋ยวสิเอาที่นอนมาให้ใหม่
แล้ว
เอาบ่
จ้า
เออ มึง
ค่ะ
ไปเบิ่งแล้ว มันสีสี่หกหกแล้วมันบ่ปลอดภัยต่อร่างกาย
ใส่มาสามสิบปีแล้วเนาะ
เนาะ
พอเกษียณแล้วพอกินนอนไม่แล้ว
แมน
เนาะ
กระพุมืดแล้วเว้ย
อืม
เสื้อผ้ากับอันเก่าก็เอาไปทิมแน่นอน
อืม
ใส่แต่เก่าๆใส่ตัวใหม่นี่ ซักดูดู
มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าใหม่บ่ อยากได้มีหยังอีกอยากได้
มันก็มีไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ฮะ
มีไปอย่างนั้นแหละในตู้น่ะดิ
มีไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ อ๋อ อย่าเอาของเก่าไปหลายเด้อยาย เอาหยังก็เอาทีมทีมบอก
ก็เสียดายยายเสียดาย
อย่าเสียดาย
<laughs>
<laughs> อย่าไปเสียดายมันเก่าแล้วก็เอาทิ้งทิ้งไปเออ เนี่ยแต่เสียดายมันก็สิหกสิของหลายจังสี่ ว่าสิหาข้าวสารมาให้อยู่
มันกลมหอม
ฝนสิตก
ลองแล้วนอนอกอกอกเอ็กอยู่
พอดีว่าไอ้หยังหรอกเพิ่นให้เราเพิ่นไปใส่หรอผู้ต้นเรื่องต้นเล่านั่นแหละเพิ่นเพิ่น
นั่งอยู่นี่ครับ
อืมนั่นแหละจักซื้อหยังเพิ่นว่าให้มาซอย
ชื่อสมพงษ์กล้าแก้ว
สมพงษ์ ไปไปเฮ็ดไปเฮ็ดให้ยะให้ให้หยังก็ให้
ให้ไม่ใช่เวท
ให้ยายเวท
อ๋อ
อ๋อ เพิ่นก็ว่าโอ้ยายนั่นเด้ที่เคยเคยมาซอยมาหยังเพิ่นก็อยู่ตัวคนเดียวลำบาก
เหรอ อืม
จักลำบากบ่บูลำบากบ่ บ่ลำบาก
ยายนะบ้าโพด
<laughs> ลำบากโพด
จ้า
อืม นี่แหละ อันนี้เสือซอยเหลือเบื้องต้นจักสิเอาหยังมาให้อะยาย
โอ้ย
บ่ฮู้คือกันแหละ
นี่ก็มันเยอะแล้วแหละยาวนายเอ้ย
อ้อ เอาปลากระป๋องเครื่องใส่ชีวิตประจำวันโอ้
จ้า
บางเทื่อนี่ได้เงินคนเฒ่าคนหยังบ่ต้องไปซื้อโอ่งโมงไปซื้อแป้งอะซื้อไว้ให้เพื่ออยากได้ใช้อย่างอื่นก็ไปไปใช้จ่าย
จ้า จ้า จ้า
อืมเงินบางเทื่อก็อาจจะอาจสิเอาไปหยังก็ ไปเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเวลาไปโรงพยาบาล
จ้า
เนาะ
จ้า
อืม
ไปเรื่อยแล้วโรงพยาบาลมันใกล้จะถึงอีกแล้วหมอนัด
อืม เป็นหยังก็
ไปเอายาเบาหวานความดัน
เบาหวานเบาหวานความดัน
จ้า
อืม พอถึงเดือนบ่นี่
อืม
อืม
ถึง
ถึงอยู่ เดือนหนึ่งกินคนเดียวเนาะ
กินอยู่คนเดียว
หมักปลากระป๋องมามาเนี่ย
ปลากระป๋องแกจะกินหนึ่งกระป๋องหนึ่งวัน
อ๋อ วันละกระป๋อง
นั่นแหละกระป๋อง
วันละกระป๋องแล้วใส่อะไรบ้าง ใส่หยังบ้าง
ใส่อะไรใส่หัวหอม
ใส่หัวหอม
ชูรส
สุ
<laughs> ก็แค่นั้นนั่นแหละ
ขาดไม่ได้ ขาดบ่ได้เลยเนาะสุ
บ่แล้ว
ของสลดนี่อื
บ่แล้วถ้าไม่มีมันก็มันไปบ่ได้
ม อ๋อแล้วอะไรอีก
ก็
กับข้าว
พริกพกนั่นแหละเนาะ
อืม
ไม่มีลายนั่นดอก
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้านาย
อ๋อ
ขอบคุณกล้วยกล้วยที่เจ้าซอย
เออ
เออ
เดี๋ยวจะพาหนึ่ง
จ้าสภาเรื่องย้ายขอบคุณนะ
เออ
ขอบคุณจ้า
อ๋อขอบคุณครับเออนี่แหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆร่ำรวยๆ
ลำลำรวยๆโอ้ยพอลำลำ
เออ
เด้อขอให้รวยขอให้รว
รวยๆเนาะสุขภาพ
ขอขอให้รวยขอให้รวยเด้อยายยายก็ขอ
ย จ้า ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันล่ะครับสาธุสาธุ
จ้า จ้าสาธุ
อาสาธุหนึ่งสาธุ
นะครับ อืม
สาธุจ้า
อืมเอาเดี๋ยวผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่วันนี้เดี๋ยวผมเอาของมาให้ถามความรู้สึกของผู้ใหญ่ก่อนมันนั่งมันอยู่ใกล้ๆนี่ ลูกบ้านเนี่ย ก็ดีคือกันเนาะ
ครับโอ้ดีดีดีครับผมดีครับดีแห้งครับ
ต้องบอกผู้ใหญ่ มานั่งนี่มามาใกล้ๆนี่มามานี้ โอ
ถ่าย้ถ่ายกล้องนำบอกเบื้องกางเกงตัวนี้เฮ็ดงานตัวนี้
ยผู้ใหญ่กับไว้ดุนโจด กางเกงขาด
ครับผม
อย่าได้กางเกงใหม่บ่เนี่ย
ถ่ายถ่ายกล้องอยู่ ถ่ายกล้องนำอยู่บน
ก็ทายกล้องว่านี่จังเออ
โอ้ของบัดดีบัดดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี บัดดี เอฟ ซี ครับสนมนิวด้วยครับโอ้ดีใจแห้งนะครับ
เออ ครับ อืม
เมื่อนี้เพิ่นเอาของมาให้ยายนะครับก็
อืม
อย่าให้ที่สนมนิ้วซอยกางเกงผู้ใหญ่เด้อ
ถือว่า
เออ
หมอเก่งเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานครับเฮ็ดงานเก่งเฮ็ดงานแม่นแม่นเฮ็ดงานครับจิตอาสามื้อนี้ครับ
เนาะ เห็นงานเป็นว่าเห็นงานอ๋อเห็นงาน เห็นการกางเกงจิตจิตอาสาเนาะ
โอ้กางเกงเห็นงาน
ครับตั้งแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้เฮ็ดจัดงานพอดีนำวัดสิมีงานบุญนะครับก็เลย
เห็นยัง อ๋อ
อ่าแล่นมืดมือมาทันทันแล้วมื้ออื่นก็
อืม เอาก็ก็ยังเห็นขี่รถอยู่
ขี่รถอยู่ไส
นี่ว่าหากว่าแลนนะว่าต้องเห็นผมเห็นขี่รถเยอะแล้ว
อยู่ไส
อะไรก็ขี่รถบ้าน
ก็เล่นรถนั่นแหละ
แล้วไปแลน
เออ
เล่นรถนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
เอาแลนรถเนาะ
เนาะอาจจะยากมากโอ้ไกลเติบเนาะ
ว่าจะยางมาแต่ไกลเลย
นะครับ
อืม
อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางไอ้สมศักดิ์นำเนาะเอาของมาให้คุณย่ายายลาอุ่นแก้วก็ถือว่าเรา
ครับ
อ่าเป็นผู้ยากไร้เนาะน้ำบานก็ถือว่าเราก็มีสื่อตลอดเนาะอ่าผู้ใหญ่อสมน้ำบานก็บ่ได้ทิม
อืม ครับ ไม่ได้ทีมหรอก
นะครับก็มาเบิ่งมาแย่งเราจังบ้านนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มีงบ
อืม
อ่าทางส่วนราชการนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้สมศักดิ์สนมนิ้วแล้วก็ซอยโพดซอยยังพี่น้อง
เอามาซอย อืม
เออเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วมื้อนี้ก็โอ้ถือว่า อ่าได้ของใหม่คุณยายหลายนะครับนี่ นี่ก็ติดตามติดตามตลอดนะครับทีมงานติดตามตลอดตั้งแต่ว่าไปเบิ่ง
อืม
ยายเวทบ้านน้องทิล่าเนาะโอ้
อืม ถ้าช่วยถ้าช่วย
ได้
ครับถือเป็นเป็นเรื่องดีครับ
ได้อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นดาบสอง
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไอสมศักดิ์สนมนิ้วน้ำนะครับที่ซอย นะครับเบื้องต้นเนาะ
กระเบื้องเสร็จแล้วเด้
คนละเล็กคนละน้อยนะ
คนละ
ผู้ใหญ่
ครับสำนวนโดย
เล็กละน้อยครับ
กระเบื้องเสร็จแล้ว
ครับก็โดยไอสมศักดิ์และประสานงานเนาะพี่น้องได้เห็นก็ซอยกันนะพี่น้องคนไทยบ่ถิ่มกันอยู่แล้ว
กระเบื้องเสร็จแล้ว
อาจารย์ช่วงนี้กันเนาะอาจารย์ช่วงโควงโควิดเนี่ยก็เป็นตาย่านย่านก็จักยังไงเนาะ
นี่แหละ
ครับ ก็คืออยู่ห่างๆอันนี้บ่ห่างละไก่นากาก็บ่ได้ใส่ยาว่าเด้อ ครับผม
อ่ะโอเคครับผม
ประมาณนี้ครับผมครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายพี่น้องขอบคุณหลายครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณพี่สมศักดิ์ด้วยครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมไอเอาละ
นะ
ยายเก็บของเลย
จ้า
เออไปจะได้ป่ะนี่
โรงพยาบาล
นี่บ่ นี่คือนอนหลังของสิอยู่ได้หลายมือ
แข็งแรงขึ้นเมืองแข็งหน้าจอ
เงินเงินเดือน
อยู่จ้า
เงินเนี่ยก็เงินเดือนจังเอาไว้ เอาไว้ใส่ใจอย่างอื่นของพวกนี้ก็คงสิพ่ออยู่ได้เป็นเดือนแหละ
จ้า
ยายก่อน
อ่านี่แหละให้
ก็อ่อนพี่น้องก็อ่อนกับไปที่บนาเตีย
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้ช่าง
เฮ้ยเรามองสิ
ต้นเรื่องที่ให้ผมมานะครับเอาไปเก็บบังได้หรอยาย
แต่นอไต่เฮ้ย ข้างใน
ข้างใน
ข้างในเลยบ่
จ้า
อ๋อข้างในเลย
นามัน
ไว้ในเตียง
แล้วจะมีหมองเก็บบ่ยาย
มีอยู่ในเตียง
มีมองเก็บน้ำ
เอา
อันนี้เราเรานะยาย
อันนี้หม้อเตาใช้เตาตัวนี้ใช่ไหมยาย เนาะ
เลย
อันนี้หม้อข้าว
นายายนายาย
ไปกูก็น้องนี่กูนะเออ